ที่วัดพระธรรมกายบอสตัน สหรัฐอเมริกา จัดพิธีมุทิตาสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมารครบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีค่ะ ภายในงานพระครูวินัยธรปิยะ ปิยวาจโก ท่านประธานสงฆ์ นำสาธุชนปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจา ใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรนฤมล พาชา มอตชิงเกอร์ และครอบครัว พิธีถวายกองบุญยารักษาโรค โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรกิ่งแก้ว มหาอุประ และครอบครัว ส่วนพิธีถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญเต็นท์ โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรภัก กัลยาณมิตรภัคพรนวลจันทร์ จิตจารึก พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ภาคบ่ายได้เปิดสื่อการสร้างบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ร่วมเปิดกรวยสักการะ ตามด้วยพิธีถวายดอกไม้สักการะหลวงปู่ โดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรอรรถพร เรืองธรรมกิจและครอบครัว จากนั้นคณะประธานแต่ละคณะก็ได้น้อมนำพานดอกไม้ ร่วมมุทิตาสักการะหลวงปู่ตามลำดับ ต่อด้วยพิธีถวายกองบุญผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพร สังวรและครอบครัว เป็นประธาน ได้ตั้งริ้วขบวนน้อมนำผ้าป่า มาวางหน้าแท่นคณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า และในการนี้คณะประธานที่มาร่วมงานแต่ละคณะก็ได้น้อมนำพานกองบุญและเครื่องไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายสาธุชนได้ร่วมประชุมอาสาสมัคร เพื่อรับบุญในวันทอดกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของวัดพระธรรมกายบอสตันอีกด้วยค่ะ